สวัสดีครับ ผมชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตครับ วิทยากรและที่ปรึกษาด้านการพัฒนาระบบบริหารทรัพยากรบุคคลครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะแนะนำวิดีโอฝึกอบรมอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับ ที่ผมจัดทำขึ้นในช่วงเวลานี้ ในหลักสูตรที่ชื่อว่า Interview for the Right Fit นะครับ หรือว่าเทคนิคการสัมภาษณ์เพื่อให้ได้คนที่ใช่มาร่วมงานครับ วิดีโอฝึกอบรมหลักสูตรเนี้ย เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรนะครับที่มาจัดทำในรูปของวิดีโอนะครับ โดยที่มีประสบการณ์ในการเป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษาในการฝึกอบรมหลักสูตร เทคนิคการสัมภาษณ์ทั้งสำหรับคนที่ทำงาน เอช อาร์ ให้กับสถาบันยกตัวอย่างเช่น สถาบันฝึกอบรมธรรมนิติ แล้วก็ Professional Training and Consultancy นะครับ รวมทั้งเป็นวิทยากรหลักสูตรฝึกอบรมในด้านเทคนิคการสัมภาษณ์สำหรับคนที่เป็น Line Manager หรือที่เราเรียกว่า Hiring Manager นะครับ แบบ In-house Training ให้กับอีกหลายองค์กรนะครับ รวมทั้งเป็นที่ปรึกษา ในการปรับปรุงการจัดทำข้อคำถามสัมภาษณ์นะฮะ เรียกว่าข้อคำถามสัมภาษณ์มาตรฐานสำหรับการใช้สัมภาษณ์ตาม competency หรือตามทักษะกับพฤติกรรมที่องค์กรพึงประสงค์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นงานที่ปรึกษาแบบที่ทำกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จัดทำให้กับการสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกบุคลากรเข้าทำงานสำหรับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เรียกว่าก็จะอยู่ในแวดวงของการสอนการทำงานที่ปรึกษาในด้านการ ตั้งคำถามสัมภาษณ์ เพื่อคัดเลือกคนที่ใช่มาร่วมงาน อยู่ยาวนานพอสมควรนะครับ นับเป็นเวลาก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาละนะฮะ ในวิดีโอฝึกอบรมหลักสูตรเนี่ย ก็จะมีหนังสือเล่มนึงแถมให้ด้วยครับ เป็นหนังสือที่ผมเขียนเองครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นหนังสือที่ชื่อว่าเทคนิคการสัมภาษณ์ ให้ได้คนที่ใช่นะครับ เป็นปกสีเหลืองๆตามตัวอย่าง ที่อยู่ในปกวิดีโอฝึกอบรมเนี่ยแหละครับ หนังสือเล่มนี้เจตนาที่จะทำ ในคราวแรกๆ จนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ คือไม่ได้ทำไว้วางขายนะฮะ คือ ทำไว้ bundle หรือเป็นอภินันทนาการสำหรับผู้เข้าอบรมในหลักสูตร เทคนิคการสัมภาษณ์เนี่ยให้กับที่ผมเป็นวิทยากรให้กับหลายๆสถาบันนะฮะ ในวิดีโอฝึกอบรมเนี่ย ท่านซื้อในราคาพิเศษก็ยังได้แถมหนังสือนะครับ ส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีเลย เพื่อ support การเรียนรู้นะครับ ในราคาที่สุดแสนจะประหยัดแล้วก็เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะฮะ วิดีโอเนี้ยจัดทำขึ้นบนพื้นฐานอันนึงครับ ที่พบจากการเป็นวิทยากรก็คือ หลายคนครับเวลาเรียนเทคนิคการสัมภาษณ์แล้วเนี่ย แต่ก็ยังไม่เข้าใจชัดเจนว่า เวลาตั้งคำถามสัมภาษณ์เนี่ยจะตั้งกันยังไงดี โดยเฉพาะคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมต้องบอกว่าเป็น วิธีการตั้งคำถามสัมภาษณ์ที่มีประสิทธิผลเนาะเรียกว่ามีความแม่นตรงสูงช่วยให้เราได้คนอย่างที่เราอยากได้ แต่ประเด็นคือ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก เวลาตั้งคำถามสัมภาษณ์ที่ว่ายากแล้วเนี่ย มันยังมีประเด็นเรื่องของการที่จะต้องวิเคราะห์คำตอบของผู้สมัครงานด้วย ดังนั้นถ้าตั้งคำถามสัมภาษณ์ไม่โอเคเนี่ย จะวิเคราะห์คำตอบของผู้สมัครงานสเปซสปะด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น เราต้องมาเรียนรู้ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ทำงานเป็น Recruiter หรือแม้แต่ Hiring Manager ที่เป็นผู้จัดการที่ทำหน้าที่ในการสรรหาคนเข้าไปทำงานในหน่วยงานของตัวเองนะครับ จะรู้แล้วว่า เวลาเราสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกคนเนี่ย เราต้องสัมภาษณ์แบบ มีโครงสร้างหรือเรียกว่า structure interview นะครับ แต่ structure interview เป็นแบบไหนเหรอ ควรจะต้องทำยังไงเหรอนะครับ มันมีคำตอบที่สามารถหาได้ในวิดีโอฝึกอบรมหลักสูตรเนี่ยนะครับ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะว่าอีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดในส่วนที่เป็นเนื้อหาของหลักสูตรที่จะทำเป็นวิดีโอในชุดฝึกอบรมตัวนี้นะครับ คือแบบประเมินผลสัมภาษณ์ ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เนาะของหลาย ๆ องค์กรนะ คือแบบประเมินผลสัมภาษณ์เนี่ยออกแบบมาแบบที่มันเรียกว่าเป็นความคุ้นเคยที่ทำกันมานมนานนะฮะ เคยทำแบบไหนกันมาก็ทำแบบนั้น ก็เลยไม่มั่นใจว่าเวลาสัมภาษณ์กับแบบประเมินผลสัมภาษณ์เนี่ยมันสะท้อนออกมาจริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างในวิดีโอฝึกอบรมนะครับว่าถ้าท่านเจอแบบประเมินผลสัมภาษณ์แบบเนี้ยเวลาที่ท่านสัมภาษณ์ท่านจะวิเคราะห์ให้คะแนนอะไรอย่างไร ไม่ใช่ตัวแบบประเมินผลสัมภาษณ์อย่างเดียวนะครับ ท่านสังเกตดูนะในแบบประเมินผลสัมภาษณ์เนี่ยจะมีเกณฑ์ในการประเมินผลสัมภาษณ์ด้วย ซึ่งเวลาวิเคราะห์ที่จะให้คะแนนเนี่ยแหมบางทีมันยากเนาะแต่ผมมีไขคลายข้อสงสัยให้ครับว่า แล้วเราจะประเมินมันยังไง มีเกณฑ์ในการประเมินอย่างไรดี มันจึงจะ ช่วยให้เราได้ the right fit อย่างที่เราอยากได้ โดยเฉพาะในองค์กรที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ย การสัมภาษณ์เป็นเรื่องสำคัญมากเนาะ คือเราจะต้องพยายามสัมภาษณ์ให้มันมีประสิทธิผลมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะมันการันตีว่าเราจะได้คนอย่างที่เราอยากได้นั่นเองนะฮะ เชื่อมั่นว่าวิดีโอนี้จะตอบโจทย์ท่านได้มากเลยทีเดียวนะครับ ท่านสามารถเรียนรู้กันเป็นกลุ่มก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Recruiter หรือคนทำงานในหน้าที่อื่นที่อาจจะต้องผันตัวมาช่วย Recruiter บ้างนะครับ และ Hiring Manager แน่นอนครับ หรือว่าผู้จัดการที่ทำหน้าที่ในการสัมภาษณ์ก็สามารถเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าออกแบบหลักสูตรนี้เผื่อไว้สำหรับคนที่เป็น Hiring Manager หรือผู้สัมภาษณ์ต้นสังกัด มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหลักสูตรนี้ท่านจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ ความจำเป็นที่องค์กรจะต้องหาคนที่ใช่มาร่วมงานนะฮะ รวมทั้งบทบาทหน้าที่ของคนที่เกี่ยวข้องในการหาคนที่ใช่ และคำแนะนำในบางประการครับว่าเราจะคัดเลือกคนที่ใช่ the the right fit ได้ ในวิธีการใดช่องทางใดบ้างนะครับ ก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูนิดนึงนะฮะ เพราะว่า เป็นวิทยากรที่ทำหน้าที่สอนหลักสูตรที่ชื่อว่า Proactive Recruitment หรือการสรรหาเชิงรุกด้วย ก็จะให้ไอเดียอะไรบางอย่างครับ เอามาเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำงาน Recruit เพราะเวลาทำงาน Recruit เนี่ยไม่ได้ทำงานเฉพาะด้านการสัมภาษณ์อย่างเดียวนะครับ งานตั้งต้นที่ต้องทำคือการสรรหา แล้วก็คัดเลือกคนเข้ามาสู่กระบวนการสัมภาษณ์ และการสัมภาษณ์ก็มักจะเป็นงานสุดท้ายที่เราจะได้เรียนรู้แน่นอนครับ เวลาที่เราจะต้องคัดเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาเนี่ย เราจะต้องกำหนดก่อนนะครับว่าคนที่ใช่หรือ the right fit ของเราเนี่ย เราจะดูในเรื่องใดบ้าง เช่น ดูเรื่องความฟิตกับองค์กร ดูเรื่องความฟิตกับงาน ดูเรื่องความฟิตกับตำแหน่ง เพราะบางตำแหน่งก็เป็นหัวหน้างาน เป็น supervisor เป็น manager อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีการทดสอบหรือมีการประเมินในลักษณะที่แตกต่างกันไปบ้าง ใน point นี้เองครับทำให้ถ้าเราประเมินผู้สมัครงานคนหนึ่งทุกๆเรื่องราว แล้วก็ทุกๆคนประเมินในเกณฑ์เดียวกันเนี่ย มันจึงไม่ไม่โอเคฮะ เพราะเวลาสัมภาษณ์เนี่ย มันควรจะต้องสัมภาษณ์ในสิ่งที่เรียกว่า job related question หรือคำถามสัมภาษณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ของเขาอ่ะ คนที่เป็นผู้จัดการคนที่เป็นหัวหน้างาน หน้าที่ของเขาคือการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะบริหารจัดการในเปอร์เซ็นต์มากน้อยเพียงใดก็ต้องถามตามนั้นนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องออกแบบการตั้งคำถามสัมภาษณ์ให้ดีนะฮะ เราก็จะเริ่มเรียนรู้กันในหัวข้อต่อไปก็คือไอ้ทักษะและพฤติกรรมการทำงานมันเป็นประมาณไหนหรอ แล้วเราจะดูว่าจะใช้เทคนิคการสัมภาษณ์ยังไงบ้าง เพื่อจะมาคัดเลือกคนที่เราเรียกว่าเราต้องการคนที่มี attitude ดีๆเข้ามาทำงานเนี่ยนะครับ และไอ้ attitude ที่ดีๆการทำงานเนี่ยเราจะดูได้ยังไง ในวิดีโอเนี่ยจะมีคำแนะนำให้ท่านแน่นอนครับ ส่วนถัดไปที่จะคุยให้ฟังในวิดีโอเนี่ยก็คือ อยากให้ท่านได้สำรวจดูว่าพฤติกรรมการทำงานหรือ work behavior อันไหนครับที่สนองตอบกับการทำงานในยุคธุรกิจ สี่จุดศูนย์ จากที่ผมรวบรวมมานะฮะ ดูพวก future skill ดูพวก skill ต่างๆที่มันเป็นเทรนด์ รวมทั้งพฤติกรรมการทำงานที่มันเป็นเทรนด์ที่ตอบโจทย์การทำงานในโลกยุคใหม่เนี่ย ผมสรุปออกมาได้สัก หก ตัวนะครับ ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านมาก คือการมองโลกในแง่ดีครับ ความเข้าใจผู้อื่น การสื่อสาร การควบคุมอารมณ์ การทำงานแบบร่วมมือกัน หรือบางทีก็เรียกว่าการประสานความร่วมมือที่เรียกว่า collaboration นะครับ แล้วก็การทำงานอย่างคล่องแคล่วที่นิยมเรียกกันว่า agile working นะครับ มันจะเอามาใช้ในการตั้งคำถามสัมภาษณ์อย่างไร และเราจะประเมินผู้สมัครงานอย่างไร ตรงเนี้ยมีข้อแนะนำนะครับ พร้อมกับจะฝึกปฏิบัติ ให้ท่านลองทำดูบางอย่างเทียบกับคำแนะนำของวิทยากร ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของการเฉลยเล็กๆให้ท่านดูเนาะ เปรียบเทียบ ข้อดีของวิดีโอเนี่ยก็จะมีอย่างหนึ่งนะครับ คือท่านสามารถที่จะหยุดวิดีโอแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดได้เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาดูว่าอาจารย์เฉลยยังไง ในมุมมองของอาจารย์เป็นแบบไหน จริงๆจะเรียกว่าเฉลยเลย ในมุมมองของอาจารย์เป็นแบบไหนลองเทียบกับท่านดู และอาจารย์จะอธิบายว่าที่อาจารย์เฉลยแบบเนี้ยมุมมองของอาจารย์เป็นแบบไหน เพื่อให้เราจูนความคิดของเราให้ตรงกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหัวข้อที่ชื่อว่าเทคนิคการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการสัมภาษณ์ที่ มันจะช่วยให้ท่านได้คนอย่างที่ท่านอยากได้มากเนาะ ก็จะคุยกันว่ารูปแบบการสัมภาษณ์มันมียังไงบ้าง และเวลาตั้งคำถามสัมภาษณ์เนี่ยมันมีรูปแบบอะไรบ้าง รูปแบบการสัมภาษณ์กับการตั้งคำถามสัมภาษณ์นี่แยกจากกันให้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทำไมเราต้องตั้งคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม ประสิทธิผลของมันเป็นอย่างไร มีเทคนิคการตั้งคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมอย่างไร จะให้ท่านฝึกการตั้งคำถามสัมภาษณ์แล้วก็จะ คุยในประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากคือปัญหาของการตั้งคำถามสัมภาษณ์แล้วครับ ก่อนที่จะไปสู่หัวข้อถัดไป ก็คือแนวทางในการตั้งคำถามสัมภาษณ์ ซึ่งจะคุยในรายละเอียดให้ฟังว่าจะมีหลักการในการตั้งคำถามสัมภาษณ์อย่างไร จะมีวิธีพิจารณาว่าคำถามสัมภาษณ์ที่เราตั้งขึ้นมาครอบคลุม อย่างไรบ้างนะฮะ ฝึกวิเคราะห์แล้วก็ฝึกปฏิบัติดูครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ ให้ท่านได้ลงลึกในรายละเอียด ของการเรียนรู้กันเลยทีเดียวนะครับ หัวข้อหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือการวิเคราะห์คำตอบของผู้สมัครงานครับ ตรงนี้แหละคือหัวข้อที่ค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามันจะต้องอาศัยเทคนิคการฟังคำตอบเนาะ มันจะต้องอาศัยการจับประเด็นคำตอบจากผู้สมัครงานนะครับ ก็จะฝึกการจับประเด็นคำตอบของผู้สมัครงานของท่านนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำอย่างหนึ่งเวลาที่ท่านฟังคำตอบจากผู้สมัครงานแล้วมันไม่เคลียร์เนี่ยท่านต้องทำสิ่งเรียกว่า probing interview ก็จะอธิบายให้ฟังว่า probing interview มันเป็นประมาณไหนอย่างไรบ้างนะครับ ในหัวข้อถัดมาเราก็จะคุยกันถึงเรื่องของ interview scoring หรือ score rating นะครับ แล้วแต่จะเรียกมันคือเทคนิคการให้คะแนนประเมินผลสัมภาษณ์ครับ ตรงนี้มันส่วนสำคัญมากที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ เวลาเราออกแบบประเมินผลสัมภาษณ์มาเนี่ย เราจำเป็นต้องพิจารณาสองสิ่งครับว่าข้อมูลอะไรบ้างที่ เราจะใช้เป็นเป็นแนวในการดูว่าเราจะตั้งคำถามสัมภาษณ์อย่างไรกับผู้สมัครงาน ถ้าจะให้ดี ควรจะต้องมีข้อคำถามสัมภาษณ์มาตรฐานมาเลยเนาะมันจะลงตัวมากขึ้น แล้วก็เกณฑ์ในการประเมินนี่แหละครับเป็นส่วนสำคัญมาก ก็จะคุยให้ฟังว่า จากการเป็นวิทยากรที่ไปสอนในหลายๆหลักหลาย ๆ องค์กรกับหลาย ๆ ครั้งในหลักสูตรที่ชื่อว่าเทคนิคการสัมภาษณ์เนี่ยนะครับ ผมจะให้คำแนะนำ ในเรื่องของการทำแบบประเมินผลสัมภาษณ์อันหนึ่งมีตัวอย่างให้ดู แล้วก็เคยไปทำให้กับหลายองค์กร โดยเฉพาะให้กับผู้บริหารของระดับสูงขององค์กรดูเขาก็เออมีความเห็นด้วยนะว่าเออมันน่าจะเป็นแบบนี้แหละมันจะช่วยตอบโจทย์ได้แปลว่า มันก็ผ่านการดูมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็เหลือแต่พอท่านเรียนรู้แล้วท่านลองดูครับอันไหนที่เป็นประโยชน์ก็เอาไปปรับใช้ดู เรื่องสุดท้ายที่จะคุยให้ฟังในวิดีโอเนี่ยก็คือแนวทางการแบ่งเวลาสัมภาษณ์ครับเรารู้อยู่แล้วครับว่าเราจะใช้เวลาสัมภาษณ์กันพอสมควรเนาะจะ สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาทีเหลือชั่วโมงนึงเต็มที่ที่เคยเห็นก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่งสำหรับตำแหน่งบริหารนะครับ เราจะไม่ใช้เวลาสัมภาษณ์เยอะแปลว่าเราต้องแบ่งเวลาสัมภาษณ์ แล้วเราต้องทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือการเลือกรายการทักษะมา สัมภาษณ์เลือกรายการพฤติกรรมการทำงานมาใช้ในการตั้งคำถามสัมภาษณ์ เราคงไม่สัมภาษณ์ กันทุกสิ่งอย่างอันทุกเรื่องราวหรอกเนาะเช่น มีรายการที่จะประเมินตาม competency เนี่ยระบุไว้ สิบสอง ตัว เราจะสัมภาษณ์ สิบสอง ตัวไหวแล้วครับ เอาแค่สัก สาม ตัว ห้า ตัวนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ เพราะเวลาตั้งคำถามสัมภาษณ์เนี่ย มันต้องคาดหมายเลยว่าผลลัพธ์ที่ต้องการจะเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นแหละจะได้เรียนรู้ในเชิงลึกกันนะครับ